แทนเราวันนี้จะได้ไป วีทีรับสการ เค Tv กันแล้วก็ วันนี้นะคะเปิดปิดเปิดเปิดไม่ปิดเทอมแล้วนะคะก็ จะบอกว่าโคตรดีใจโอ้โหอยากโดนชีททิ้งเลยนะคะอยากโยนหนังสือทิ้งโอ้โหสุดยอดไปเลยเอ้ยไม่ดีนะเก็บไว้อ่านจะดีกว่านี่ค่ะ ก็ตามนั้นแหละคนที่ติดตามช่องพี่มาเรื่อยๆและดูไปเมื่อคืนนี้ค่ะถ้าเกิดโผล่มาแง้มช่องพี่นะ เมื่อคืนเนี้ยพี่ได้ทำการเอ่อ เปลี่ยนโปรไฟล์ YouTube นี่ค่ะ เปลี่ยนปก Channel ใหม่กันเลยทีเดียวนี่ค่ะ สวยงามพระรามแปดกันนะ ก็ใครอยากให้พี่ทำให้ก็คอมเมนต์ใต้คลิป description กันเลยทีเดียว นะคะสวยๆงามๆแบบนี้กันเลยเอ้ยอย่ากดผิดสิใจน้องเออ สวยปะล่ะโอ้ยเฟี้ยวอ่ะ ไม่อยากชมตัวเองนะเออ ดีเหลือเกินนะจ๊ะ อ้าว เป็นอะไรที่สวยงามนะคะ เออทำไมต้องพูดเนยเลยจ๊ะเออเนยอีกแล้วนะโอเคค่ะ ก็จะมีตัวนี้จะเป็นเขาเรียกโปรไฟล์ปะ นี่นะคะ อืมว้า สวยว่ะเออ เฟี้ยวว่ะเออเนาะ ทำอะไรของตูเนี่ย อุ้ยจะกดอะไรกันแน่เนี่ย โอเค นี่พอ ระบายแล้วเราก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะ โอเค โอ้ ฮัลโหล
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 โอเคค่ะต่อกันเลยดีกว่านะคะก็เมื่อกี้โทรหาผู้กองโทรหานั่นเองนะจ๊ะก็จะไปกินอะไรไม่รู้นะคะที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเดี๋ยวเราอาจจะ stream ไหมก็ถ่ายคลิปลง YouTube เนี่ยจ้ะเออเยอะเยอะแต่ไม่รู้ได้ถ่ายไหมนะคะเย่เฮโยว่าเสมือนเย่เฮกูเล่นอะไรของกูไม่รู้ <laughs> นะคะโอเคเดี๋ยวจากกันแค่นี้นะคะจากกันเหรอเออเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะจ๊ะก็อาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวจะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลไม่รู้จะได้ถ่ายคลิปหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้จะไปได้อะไรเหมือนกันนะคะเออกูลบคลิปนี้ทิ้งดีไหมเอ่ยนะเออแม่งไม่มีคนดูนะจ๊ะก็บ๊ายบายจ้าเออจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะข่าวดีจะบอกพี่ซื้อนี่มาค่ะดูดีๆนะคะดูดีๆนะคะดูดีๆนะคะทุกคนดูดีๆเตรียมดูเตรียมใจอ่าแป๊บนึงเฮ้ยชิบหายแล้ว
น่าดูอะไรนะคะทารามาม่าเผ็ดเกาหลี เจอกันแน่นะคะอ่ามันคืออะไรมันคืออะไรมันคือมาม่าเผ็ดเกาหลีนะ ได้มาครองในมือแล้วนะจ๊ะงานนี้เจ็ดสิบบาทจัดไปจัดไปเข้ามาแล้วอาจารย์ก็ลากันไปภาพเผ็ดๆร้อนๆแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะก็ใครอยากกินก็ซื้อกันได้เลยนี่จ๊ะแต่ไม่รู้ขายที่ไหนบ้างนะวะก็นี่พี่ซื้อหน้าโรงเรียนเนาะเดี๋ยวก็รอทำคลิปกันแล้วกันนะคะเผ็ดซีดเดินใจแน่นอนเย้